ให้เราเดิน
วันนี้มา
ถ่ายเสร็จ 18
บันทึกรายการสายด่วนลูกทุ่งใช่ไหมพี่
สายตรง
สายตรงลูกทุ่ง
กว่าจะเข้าห้อง
กับ
ทางช่อง
ก็3 ทุ่มแล้ว
GMM 25 25 GMM
GMN 28 นะครับผมวันนี้ทีมงานที่ของ
คือไม่เจอทั้งคู่เลยที่เนี้ยผมยังแบบโอ้
พี่วิทยาสุนทรโอภาส
พรุ่งนี้
ทีมงานพี่ๆที่รู้จักกันนะครับ วันนี้นะครับผม
แต่
สนุกมากสนุกมากครับ
ไปเบลเยียมมีเวลาเบลเยียมมีเวลา
ขอบคุณพี่ทุกคนนะครับพี่ตุ๋ยนะครับ
เดิน2 วัน เบลเยียมเขาให้เดินสองเขามีเวลา
ขอบคุณมากครับผมวันนี้แล้วเจอกันครับผม บันทึกเพลงวันนี้มาร้องเพลง Thailand My Land นะครับ
อย่างนี้แน่นอน
เหมือนคุณสกอตที่เจอเลยคราวนี้ผมก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยทำไม
ค่ะ
ผม
อันนี้จริงเลยใช่ไหมเหมือนทรายนะทรายโดนได้อย่างนี้
แต่ผมไม่ถึงขนาดนั้นเขาแค่เขาถามว่าแล้วแต่บริบทแต่ของผมเนี่ยเจอแบบว่านะผมไปบ่อยมากแล้วก็เจอแบบอย่างเงี้ยทั้งไปยุโรปทั้งไปเอเชียไปหลายๆที่เนี่ยก็จะ
มันแล้วแต่บริบท แล้วแต่บริบท
อืม
เจอแบบเนี้ย Chinese แต่เป็นอ้าวแล้วประเทศไทยอยู่ตรงไหน
อ่า
ผมก็เลยอยากตั้งชื่อวงตัวเองหรือนะในตัวเองก็คือ
อืม
THAITHULEE มาจากคำว่าไทยแลนด์ซึ่งผมไม่สามารถเป็นแผ่นดินได้ผมตัวเล็กเกินไป
ค่ะ
อืม
ผมก็มาจากคำว่าไทยแลนด์แลนด์ก็ผมย่อมาย่อยเป็นธุลีก็มาไทยธุลี
อ๋อก็ ดินจากไทยนั่นแหละ
เห็นไหมเห็นไหม
อ่า
That's of Thailand
อ่า
แค่นี้ก็แบบ
เลยแหม
ไทยเลยครับไทยเลย
แล้วทำไมคะพี่ถึงจะต้องแต่งเพลงส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเป็นเพลงภาษาอังกฤษ
คือผมแต่งเพลงเพลงหนึ่งชื่อเพลง What Do You Want ซึ่งเป็นกระแสทั่วโลกเลยเมื่อ
ดังมากเลย
อืม
เป็นกระแสทั่วโลกแล้วผมมีแฟนคลับทั้งเม็กซิโกยุโรป
อืม
ค่ะ
เอเชียกลางพวกอาหรับนะฮะไต้หวัน
อืม จากเพลงนี้เลย
จีนและอินโดเนี่ยจากเพลงนี้เลย
โอ
อื้
อยู่คือคนชื่นชมผมว่าเพลงนั้นผมแต่งเพลงเพื่อสันติภาพ
ม ค่ะ
เป็นเพื่อสันติผม
อ๋อ
คุณตายไปแล้วคุณได้อะไรอ่ะคุณทำไมไม่ทำให้โลกใบนี้มันดีอันนี้คือเนื้อหา
อื
โอ้
เพลง
มค่ะ
ย
ผมก็เลยพอนั้นปุ๊บอ้าวเรามาในทางนี้นี่หว่า ก็เลยคิดว่าผมก็แต่งเพลงมาเรื่อยๆเพลง
อืม
หลายๆแบบช่วงโควิดผมก็แต่งเพลงหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นเพลงภาษาอังกฤษแล้วช่วงสงครามยูเครน
อืม
ค่ะ
ก็อีกเพลงหนึ่ง
โหนี่
Hero of the World
อันแนวไหนนึกเพลง
ไปคำถามใช่ไหมเนี่ย
ขอบคุณรายการสายตรงลูกทุ่งนะครับโอ้โหพี่วิทยาผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราเคารพอยู่นานมากแล้วก็ ขอให้อยู่นานๆเลยรายการนี้น่ารักที่สุดแล้วก็นี่ลูกสาวคนสวยของน้องนุ่น
สวัสดีค่ะ
ไม่เจอนานมากนะไม่ตอนนี้เด็กๆอยู่เนาะ
เด็กมากค่ะ
นะฮะโอ้ตอนนี้กลับมา
เจอทีแก่แล้ว
ตอนนี้
โอ้ย
<laughs> กลับ
โอ้ย
มาดูแลธุรกิจ
ใช่ค่ะ
ขอให้แบบเฮงๆรุ่งๆครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณพี่ๆทุกคนครับวันนี้สายตรงน่ารักมากครับน่ารักมากครับผมขอบคุณครับโอเค ครับผม
ของเรา เทปต่อไปเป็นน้องใบเฟิร์น
ครับ ครับ
เราถามว่าตุ๋ยมีใครพร้อมหรือยัง